สิบ อาหารที่ควรกินทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดี รีบหามากินด่วน สุขภาพดีห่างไกลโรค อาหารที่ควรรับประทานทุกวัน คืออาหารที่จำเป็นต่อความต้องการของร่างกายในแต่ละวัน คืออาหารที่ร่างกายควรต้องได้รับทุกวัน กินอาหารเป็นยา คือกินอาหารที่ดี ถือว่าได้ยาดีให้กับร่างกาย เพียงแค่รู้จักเลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นประจำ รับประทานอย่างต่อเนื่อง อาหารที่ดีไม่จำเป็นต้องราคาแพง แต่อาหารที่มีโทษบางอย่างอาจมีราคาแพงยิ่งกว่า ฉะนั้นอาหารที่ควรรับประทานให้ได้ทุกวันมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง นม มีส่วนประกอบของโปรตีนคุณภาพสูง และนมยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นสำคัญต่อร่างกาย นมมีสารอาหารจำนวนมากหลากหลายอย่างที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน นมจึงทำให้สามารถป้องกันโรคต่างๆได้เป็นอย่างดี เพราะนมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ทำให้กล้ามเนื้อซ่อมแซม ฟื้นฟูสภาพได้อย่างรวดเร็ว เพราะนมมีกรดอะมิโนที่จำเป็นในการสร้างบำรุงกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะการดื่มนมพร่องขาดมันเนย ได้ประโยชน์แต่ไม่ทำให้อ้วน โดยเฉพาะวัยผู้ใหญ่ควรดื่มนมถั่วเหลืองที่มีแคลเซียมสูงเป็นประจำให้ได้ทุกๆวัน การดื่มนมทุกวันเสริมสร้างโครงกระดูกให้แข็งแรง ป้องกันกระดูกพรุน สอง ไข่ ไข่เป็นอาหารโปรตีนคุณภาพสูง ทำให้ได้พลังงานสูง ไข่ประกอบด้วยกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนปริมาณสูงที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ กรดอะมิโนจำเป็นต้องใช้สำหรับซ่อมแซมร่างกาย และที่สำคัญ ไข่เป็นแหล่งของแร่ธาตุวิตามินที่สำคัญประโยชน์ต่อร่างกายและสมอง ได้แก่ธาตุเหล็กแคลเซียมฟอสฟอรัส และวิตามิน เช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก วิตามิน ดี วิตามิน อี เลซิทิน ลูทีน และโคลีน ซึ่งจำเป็นต่อการเสริมสร้างเซลล์สมอง และเสริมสร้างร่างกาย สุขภาพดีแข็งแรงที่ควรรับประทานให้ได้ทุกวัน สอง ปลา ปลาเป็นอาหารบำรุงสมอง กินปลาแล้วฉลาด เพราะเนื้อปลาเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย มีประโยชน์ต่อร่างกาย ปลายังให้โปรตีนสูง นอกจากนี้เนื้อปลายังมีโอเมก้าสาม คือกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายขาดไม่ได้ สำคัญต่อโครงสร้างร่างกาย การทำงานของสมอง ตับ ระบบประสาทที่เกี่ยวกับการเรียนรู้และเรตินารวมทั้งยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีให้ลดลงได้ โดยเฉพาะปลาที่มีโอเมก้าสูง ได้แก่ปลาทะเล ปลาแซลมอน ปลาทูน่า รวมถึงปลาน้ำจืด เช่น ปลาสวาย ปลาสลิด เป็นต้น เราจึงควรรับประทานสลับกันไป ทั้งปลาน้ำจืดและปลาน้ำทะเล สี่ ถั่ว ถั่ว การรับประทานถั่วทุกวัน นักวิจัยพบว่าการรับประทานถั่วจำนวนครึ่งกำมือทุกๆวันทำให้อายุขัยของเรายืนยาวมากยิ่งขึ้น จากการศึกษาพบว่าการรับประทานถั่วทุกวันติดต่อกันวันละ สิบถึงสิบห้า กรัม หรือครึ่งกำมือทุกวันเป็นเวลา สิบ ปี พบว่าถั่วมีกรดไขมันจำเป็นวิตามินหลากหลายชนิดและสารต้านอนุมูลอิสระจึงช่วยลดความเสื่อมก่อนวัยของร่างกาย ชะลอความแก่ของเราได้นั่นเอง ฉะนั้นผู้ที่รับประทานถั่วลดความเสี่ยงการเกิดโรค เพราะระดับคอเลสเตอรอลลดต่ำลง ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง และถั่วยังเป็นแหล่งของธาตุเหล็กส่งผ่านออกซิเจนจากปอดไปยังเซลล์ต่างๆทั่วร่างกายได้เป็นอย่างดี ห้า ส้มหรือฝรั่งหนึ่งผล หรือมะนาวครึ่งซีกควรรับประทานให้ได้ทุกวัน จะทำให้แต่ละวันได้รับความสดชื่นมีชีวิตชีวาจากรสเปรี้ยวของธรรมชาติโดยตรง ผลไม้รสเปรี้ยวมีวิตามินซีสูงดีต่อการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ช่วยสร้างภูมิต้านทานต่อโรคต่างๆ เป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระและมีไฟเบอร์สูงช่วยระบบขับถ่ายช่วยป้องกันเซลล์ผิวจากการถูกทำลายช่วยสร้างคอลลาเจนในร่างกายช่วยลดและชะลอการเกิดริ้วรอยช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสเป็นธรรมชาติฟื้นฟูบำรุงผิวที่แห้งกร้านและนอกจากนี้ยังมีไฟเบอร์สูงจึงช่วยระบบขับถ่ายและรับประทานส้มเป็นประจำทุกวันยังช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ได้อีกด้วย หก คะน้า คะน้า หรือผักใบเขียว โดยเฉพาะส่วนยอดของผักใบเขียว ผักคะน้ามีวิตามินช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ สร้างภูมิต้านทานที่ดีให้กับร่างกาย เพราะมีแคลเซียมเสริมสร้างการทำงานของกระดูก มีสารเบต้าแคโรทีนสูง ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง เพราะผักคะน้าผักใบเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอก ต้านมะเร็ง ยับยั้งสารก่อเกิดมะเร็ง คะน้าผักใบเขียว ช่วยเสริมการทำงานของเอนไซม์ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ปรับสมดุลฮอร์โมน ปรับสมดุลร่างกาย ลดความเสี่ยงการเกิดโรคระบบทางเดินอาหาร รักษาโรคภูมิแพ้ รักษาโรคหวัด ช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจาง และช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน เจ็ด บรอกโคลี บรอกโคลีถูกยกให้เป็นหนึ่งในสุดยอดของผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง คือมีสรรพคุณต้านมะเร็ง ลดไขมันคอเลสเตอรอล ป้องกันโรคข้อเสื่อม และบรรเทาอาการโรคเบาหวานได้อีกด้วย บรอกโคลีอุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญมากมาย เช่น วิตามินซี วิตามินเอ วิตามินเค กรดโฟลิก โพแทสเซียม กากใยอาหาร และยังมีโปรตีนสูง เมื่อเปรียบเทียบกับผักชนิดอื่นๆ นอกจากนี้บรอกโคลีมีสารเบต้าแคโรทีนสูง บำรุงสายตา และมีสารช่วยต่อต้านมะเร็งปอด มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ และวิตามินเคในบรอกโคลี เป็นสารอาหารช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกได้เป็นอย่างดี แปด มันเทศหรือข้าวโพดเป็นแหล่งรวมของคาร์โบไฮเดรตชั้นดี เนื้อสีเหลืองหรือสีส้มมีสารเบต้าแคโรทีน ซึ่งเมื่อรับประทานเข้าไปก็จะย่อยสลายกลายเป็นวิตามินเอธรรมชาติ ซึ่งสำคัญช่วยบำรุงสายตา การมองเห็นตอนกลางคืน และลดความเสื่อมของลูกตา โดยเนื้อสีม่วงมีสารแอนโทไซยานินสูง เป็นสารอาหารที่มีคุณสมบัติสำคัญ คือช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ และมีวิตามินซีสูงมาก จึงช่วยในการชะลอวัย มีไฟเบอร์สูง หรือเส้นใยอาหารมาก ซึ่งมันเทศและข้าวโพดเป็นแหล่งของสารอาหารเบต้าแคโรทีนชั้นดี ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน มีสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินซี ทำให้ผิวสวย และที่สำคัญ มันเทศและข้าวโพด มีสารต้านมะเร็งที่สูงมากอีกด้วย เก้า โยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยว ช่วยระบบการย่อยอาหาร ช่วยระบบขับถ่าย ช่วยขัดล้างลำไส้ให้สะอาด ชะล้างสารพิษจากงานวิจัยของประเทศสหรัฐอเมริกา ตีพิมพ์ผลงานที่น่าสนใจว่าผู้ที่ดื่มนมเปรี้ยวเป็นประจำ จะมีอัตราการเป็นโรคเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายน้อยกว่าผู้ที่ไม่ดื่มนมเปรี้ยวเลย ซึ่งโยเกิร์ตและนมเปรี้ยวมีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยระบบอาหารทำงานได้ดีขึ้น ช่วยสังเคราะห์วิตามิน บี และวิตามินเคให้กับร่างกาย จึงเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันที่ดี นมเปรี้ยวมีคุณสมบัติกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยยับยั้งการเกิดแบคทีเรียในลำไส้นอกจากนี้โยเกิร์ตมีสารที่เป็นประโยชน์จำเป็นต่อร่างกายเยอะมากๆ โดยการรับประทานโยเกิร์ตให้ได้วันละหนึ่งถ้วย ก็จะช่วยทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้ดีมากขึ้นนั่นเอง สิบ พริก พริกสดควรรับประทานวันละ สามถึงสี่ เม็ดเล็กๆ เพื่อเพิ่มความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า เพราะเนื่องจากพริกช่วยให้อารมณ์ดี พริกมีสารแคปไซซิน จึงช่วยกระตุ้นสมองให้หลั่งสารเอนโดรฟิน คือสารแห่งความสุขออกมาเข้าสู่ร่างกาย โดยพริกยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างภูมิต้านทาน ช่วยกระตุ้นการเจริญอาหารให้อร่อยมากขึ้น พริกช่วยกระตุ้นร่างกายอยากอาหารมากขึ้นอีกด้วย และพริกยังช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง โดยความเผ็ดของพริกช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งได้อีกด้วย และพริกมีวิตามินซีบรรเทาอาการไข้หวัด ลดน้ำมูก ลดอาการปวด แก้อาการปวดเมื่อยตามตัว พริกอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมาย โดยเฉพาะพริกวิตามินซีสูงมากเลยทีเดียว ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ